มุมมองของคุณปู่ชาลีมังเกอร์ผู้ล่วงลับมือขวาของคุณปู่บัฟเฟตต์นะเขาบอกงี้ครับ กฎง่ายๆที่นำไปสู่ชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ มันมีอะไรบ้าง อย่างแรกอย่ามีความอิจฉาริษยาครับ ซึ่งห้ามได้ไหม มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เราอาจจะห้ามได้ยากมากๆเขาเขามองงี้คุณปู่มองงี้มองว่าความอิจฉามันเป็นพิษ ที่มันมากัดกินจิตใจของเรานะซึ่งถ้าเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นไม่ต้องไปอิจฉาคนอื่น ความสงบภายในมันจะเกิดขึ้น อย่างที่สองคือให้ใช้จ่าย น้อยกว่ารายได้ที่เราหามา live below the means นะครับ ใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายได้ที่เราหามาได้อย่าใช้เงินเกินตัวมันเถอะ เห็นการใช้ชีวิตที่เกินตัวอาจจะนำไปสู่ปัญหาทางการเงินแล้วก็ความเครียดที่มันไม่จำเป็นด้วย อย่างที่สามครับมองโลกในแง่ดีถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปัญหาก็ตามทีชีวิตมันเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ว่าถ้าเราสามารถรักษาความสดใสแล้วก็ความสุขได้นะเราก็จะก้าวผ่านทุกอย่างไปได้เช่นเดียวกัน ถัดมาครับอยู่กับคนที่ไว้ใจได้การที่เรามีคนรอบตัวที่ซื่อสัตย์แล้วก็น่าเชื่อถือเนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตนั้นเรียบง่ายมากขึ้นครับ ข้อคิดข้อที่ห้าครับ ทำในสิ่งที่เราควรทำ อันนี้ลึกซึ้งหน่อยความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคช่วยอย่างเดียวนะครับแต่มันมาจากสิ่งที่เราทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอลงทุนด้วยลงทุนด้วยหลักการที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ keyword คืออย่างสม่ำเสมอ ไอ้กฎเหล่านี้ทั้งห้าข้อเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องเหมือนแบบเป็นเรื่องธรรมดานะคนก็น่าจะควรรู้อยู่แล้วแต่ถ้าเราไปใช้จริงเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ เฮ้ยคนเราที่เกิดมาแบบไหนจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบนั้นนั่นคือความเชื่อของเขา ความหมายคือว่า ตอนที่คนส่วนใหญ่เลยนะ บุคลิกหลายๆอย่างมันติดตัวมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นสมัยเด็กๆบางคนจะเป็นคนที่ขี้อายพอโตขึ้นมาเนี่ยมันมีแนวโน้มเหมือนกันมีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ขี้อายแต่จริงๆมันปรับได้แต่ถ้าเรา ตีต่างว่ามันคือธรรมชาติที่สมมุติเราไม่ได้ไปให้เขาไปฝึกฝนอะไรเต็มที่นะ เขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ขี้อายนะครับหรือถ้าเป็นเด็กที่เป็นแบบพวกช่วงชอบเจ้ากี้เจ้าการสั่งการมีเหมือนกันนะพอโตขึ้นมาก็อาจจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เจ้ากี้เจ้าการก็เป็นได้สิ่งที่คุณปู่ชาร์ลี มังเกอร์ชี้ให้เห็นในเรื่องนี้เนี่ยคือบางสิ่งรอบตัวเรานะมันอาจจะหนึ่งคือมันแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นถ้าเป็นรอบตัวเรานะ แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเองหลายเรื่องแก้ได้แต่หลายเรื่องก็แก้ได้ยากมากๆสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆเนี่ยมันคือปฏิกิริยา reaction ปฏิกิริยาของเราต่อสิ่งเหล่านั้นหรือสิ่งที่เข้ามากระทบกับตัวเราต่างหากครับที่เราสามารถควบคุมได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องยอมรับ ว่ามันคือธรรมชาติของการใช้ชีวิตต้องยอมรับว่านี่คือ part of the game มันคือส่วนหนึ่งของเกมชีวิตเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ แต่ว่าคุณปู่เนี่ยก็เนี่ยพอเราฟังหลายๆต่อหลายครั้งข้อคิดต่างๆของคุณปู่ชาร์ลี มังเกอร์เนี่ยเราจะเลยว่าเขาไม่ใช่แค่นักลงทุนที่ชาญฉลาดอย่างเดียวแต่นี่คือนักปราชญ์เลยเนี่ยผมสามารถใช้คำนี้ได้เลยนะครับ เพราะเขาเข้าใจการใช้ชีวิตแบบลึกซึ้งมากๆสิ่งที่เขาสอนคือต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วเลือกปฏิบัติอย่างชาญฉลาดด้วยนะครับคือแทนที่เราจะพยายามจะไปเปลี่ยนสิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าเราเปลี่ยนมุมมองของเราเปลี่ยน reaction นะเปลี่ยนปฏิกิริยาของเราที่มีต่อสิ่งที่มาเร้าจากภายนอก แล้วก็เป็นเรื่องของการเลือกมิตรสหายการเลือกเพื่อน แล้วก็คู่ชีวิตย้ำเลยทั้งเพื่อนและคู่ชีวิต ต้องเลือกอย่างชาญฉลาดเพราะว่าเขาจะมีผลต่อชีวิตของเราเนี่ยโอ้โหมหาศาลมากๆและเราต้องยึดมั่นในหลักการที่ดีนะเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นรากฐานของความสุขและความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนี่กฎต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูเรียบง่ายก็จริงนะครับแต่ว่า ศาสตร์แห่งชีวิตตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ชาร์ลี มังเกอร์เนี่ยเป็นคนที่ ลึกซึ้งแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งในมุมของการเงินชีวิตส่วนตัวเขาก็ประสบความสำเร็จ นะหรือในมุมของการถ่ายทอดข้อคิดต่างๆให้กับพวกเราที่เป็นคนรุ่นหลังเนี่ย ก็จะเห็นว่าหลายข้อคิดมันโดนใจมันกระแทกใจแล้วเราสามารถเอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ